เลยไปแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรย้อนได้
เท่าไหร่ 54โอเคเดี๋ยว 5:59แล้วเดี๋ยวเข้าไป
เพราะว่าเขายังไม่ได้กลับนะเขาไป
มองไปซื้อน้ำ
ซื้อน้ำซื้อน้ำ
ตอนแรกเดินมาที่นี่ นั่งตรงนี้มองแล้ว เอ๊ะพี่คนนี้เคยเห็นที่ไหน ไปกินเบียร์มาหรือเปล่าพี่
แต่ผมหายเดี๋ยวจะมาสร้าง
ไปไปมามาอยู่คลองเดียวกันอยู่ แถมยังไม่พออยู่ในคลองสามอยู่ตำบลเดียวกันด้วย
ถามเลย ผม สร้าง
อยากได้อะไรอ่ะ ไม่รู้
เดี๋ยวพี่ขึ้นมานั่งตรงนี้
เจอได้ไง
มาเจอกันได้ยังไงก็ไม่รู้
เมื่อกี้เขาไปซื้อน้ำมาให้ไงก็เลยคิวเขาเดี๋ยวให้พี่นี้ออกแล้วเดี๋ยวให้เขาตาม
ต่อเลย
ธรรมดา
ทำไมยังอยากจะมาอีกหรือไง พอแล้วเหอะ90 กว่านะคิวอ่ะ
โทร4-5 สายนะ
เดี๋ยวจะมาเป็นร้อยคนแล้ว6 โมงเช้ายังไม่นอนเลยเนี่ย ฮะ
ก็
มี ข้าวสารดอกไม้อะไรก็มาจากตัวก็ได้ ได้แล้วเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวใช้ของเดิม คุยกันกับเขาแล้วกัน
ได้ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสหรอก
ไม่ได้ซีเรียส
ไม่มีของ ก็บอก ใช้ของเก่า
ไม่เป็นไรจ้ะ
ได้แบบ
อะไรนะ นี่ของเยอะอะไรนี่เยอะจัง อะไรครับคือ มองว่าไหนวะ นี่ป่ะ
ตรงนี้ไหม ตรงนี้ครับ
เนี่ยเอามาเนี่ยนะ
ใช่
ตรงนี้ป่ะ
ไหน
วาง อยู่ที่ดวงกันเนี่ย ถูดกูถูดในถุงทอง มาจากไหนไง ผมใกล้ๆนี้ เอาตังค์ไป เก็บไว้ไปใช้ ต้องไหมผม เดี๋ยว ได้ทองออก เก็บก่อนครับเอาไว้
ไปเจอหมอเขากำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่ หมอแบบใหม่ไฟแรงเนี่ย พี่ไม่ต้องกลับบ้านนะ เป็นไข้เป็นคนไข้มาหาให้ผมแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมรักษาให้ฟรี ก็นอนอยู่ตรงทางเดินนั่นแหละ เขาให้นอนอยู่ตรงทางเดินเดินคนเดินไปเดินมาโรงพยาบาลศิริราช แกรักษาจนหายปีเหมือนกัน11 เดือน ลอยกระทงพอดีเข้าต้นปี ใช่แล้วเมื่อก่อนยามันต้องตักจากหม้อหมด เวลาฉี่ออกมาจะเป็นสีเลือด คือยาฆ่า
ไม่ใช่
เชื้อเขาบอก
มันหน้า ไม่ใช่
คนแรกน้ำตาตกนะเห็นลูก จำได้เลยหมอขัดหมอบอกว่าหลังปีนี้ เออนะกินข้าวในมือแน่ ไม่ตายเลยไปเลี้ยงลูก ออกมาก็กินแต่ข้าวมันไก่ผัดกะเพรา เลยอ้วน ครับ
โชคดีนะ
อาจารย์ผมลาแล้วครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวว่ากันมาใหม่
ครับ
ให้หามาใช่ไหมอาจารย์
หากุมารนะ
ยังไม่มีกำหนดนะครั้งต่อไปอ่ะ ยังไม่มีกำหนดนะครั้งต่อไปอ่ะว่าจะทำเมื่อไหร่
ติดตามเรื่อยๆครับ
ใช่
ติดตามเรื่อยๆครับ
ติดตาม
เดี๋ยวมาถ่ายรูปเดี๋ยวมาถ่ายให้ใหม่
โชคดีนะ ได้ เพราะว่าอันนี้พักยาวไปคุณน่าจะเป็นเดือน เจอกรุงเทพเลย
นี่ไงมานั่งนี่ดิ
ตัวเราอ่ะ
ทองแบบนี้
ไปเดินดู ที่ของ
อีกประมาณ20 คนถึงแล้ว
ไปเดินดูตอนที่เราถูกใจเราเห็นแล้วเราชอบ
ที่มันก็รอ บอกมัน หัวอยู่
อยู่ที่ไหน
เนี่ยอาจารย์ให้อีกรอบ
อยู่ที่ไหนจังหวัด เนี่ยเหรอ ตรงไหนที่มัน ไปขายที่ฝั่งสะพาน
คิวต่อไปใคร
ใช่
พี่เนี่ย
แล้วไปดู
นี่กินเบียร์มาเยอะ มาดูอะไรเนี่ย เป็นของ
แต่เราก็จะ เขา
ผมรอคิวสุดท้ายแล้วอาจารย์
อ๋อรอ เอาไปแบบนี้นะ นั่งทำไมอ่ะ
ข้าวเสร็จ
เป็นไร รู้สึกไง
อาจารย์ก็ทำอยู่ที่
อยู่ดีมานั่งเหม่อเฉยเลยงง
บางแค
เป็นไร
ออกนครปฐมวิ่งตรง
ฮะ มีเด็กตามมา เด็กอะไรอย่างนี้เนี่ย
เห็นอันไหน
เอาก็กูบอกว่ามันมีลูกอยู่ เองก็บอกไม่มี แปะไปเลย กูบอกแล้วว่ามันมีเด็กมีเด็กก็ไม่เชื่อลนลาน
เขาจะบอกเรา
ไอ้หนูหลับตา
จนกว่า
ไอ้หนู ลงมา ลงมา อยากไปเกิดใช่ไหมหนู ลงมา ลงมา ลงมานะ ลงมา กูทักมึงแล้วว่าลูกมึงมามึง ไม่เชื่อกู ลงแล้วลูก
เหมือนคนเมื่อกี้ ที่มาจากหัวหินอ่ะ
เหมือนกันน่ะ จะรอเอาทองก่อนเป็นไงล่ะ ลูกมันก็เสียใจมันอยากไปเกิดแย่เนี่ยฮะ มึงนี่เห็นแก่ตัวจริงๆเลยฮะ
<laughs> มาหัวหินเหมือนกัน
จริงไหม หนูว่าไง ลูกหลุดกูบอกแล้วว่าไงเขาก็อยู่ เป็นหญิงเป็นชายใครมาเขา ผู้หญิงมานี่ดิพ่อ พ่อไปนั่งไหนล่ะลูกพ่อเขาหรือเปล่า นั่งข้างนี่ คุยกันเขาหลุดเองใช่ป่ะ กอดหน่อยกอดลูกหน่อย หิวเปล่า หิวไหม ไม่หิวได้เวลาไปเกิดยังเพราะนะเสียง เดี๋ยวช่วยพ่อแม่ ไม่ไปเกิดเหรอ ยังนะอันนี้ดูนะ
ครับ
คือบอกแล้วไงว่าเด็กทักแล้วไม่เชื่อ
ตั้งแต่ที่เรามานั่งละ
ถูกใช่ป่ะ เนี่ยเขายังไม่ถึงเวลา ไม่ไปนะ นั่งสมาธิก็ได้ เอารูปเหมือนไหมกุมารทองอยู่ไหม เอา เขาให้เอากุมารทองมาคือเอาร้านสังฆภัณฑ์ก็ได้คล้ายๆที่ผมทำให้อ่ะคือไม่ใช่ว่าผมทำเองหรอกแต่ว่า ผมถามผีนี่แหละถามเด็กเนี่ยเขาอยากได้คือให้เขาอยู่เป็นที่เป็นทางจะได้แบบเหมือนคล้ายๆผีที่มีสารอ่ะเวลาเส้นเวลาต่างๆเนี่ยมันจะได้มองหน้าเขาเหมือนเขาเป็นลูกอีกคนนึงอ่ะ
อ๋อ
เข้าใจยัง นะ เอาพ่อคุยอะไรพ่อไหมกดพ่อไหม ได้บุญบ้างเปล่า คิดว่าลูกจะหลงมาตอนแรก อยู่ไหนคลองคอย อยู่ราชบุรีดิ โอ้อย่าไปบอกใครนะว่าผมเก่ง เหนื่อย ไอ้หนู ไม่เกิดนะ ดูแลแม่ให้ดีๆนะ ทำไมอะพ่อแม่ทำไมอะ นี่เยอะ ก็บอกหวยพ่อแม่เขาดิได้หลุดหนี้ กี่อายุกี่ขวบแล้วเนี่ย12 ขวบยังไปเกิดไม่ได้ ผมไม่อยากไปนะ หลุดมาดีเถอะ จำไม่ได้พ่อ อยากกินอะไรไหมแม่ทำบุญใส่บาตรให้ ทุกวันใช่ไหม <coughs> ก็ดีนะเอา <coughs> ช่วยแม่ทำมาหากินอย่าไปเกาะไปขายอย่าไปเกาะลงเกาะไหลแม่มากเกาะเอวแม่มากรู้ป่ะเข้าใจไหม อย่าให้ใครเอาดวงวิญญาณของมึงไปได้ จงปกปักรักษาพ่อกับแม่มึง เมื่อถึงเวลามาหากู เดี๋ยวกูไปส่งให้เองนะเข้าใจไหม ค่อยๆหอนออกไป ค่อยๆออกไป ค่อยๆออกไป หน้ามาไหม
<laughs>
ดูดิใครจะมานั่งกอดไปอะไรต่าง ไปเรียบร้อยคืนแล้ว ไม่ให้ตังค์หมด <coughs> ก็ยังจะเถียงอีกว่าไม่มีเด็ก กินไป กี่คนเลยคนดู
700ครับ
กี่เขาก็ง่วงนอนกัน ตุ๊กตา ที่เราชอบให้กุมารทอง เราผมนับก่อน แล้วผมจะเรียกให้ ตอนนี้ยังไม่มีกำหนด ไปคิวต่อไป โชคดีนะ ไปดูไลฟ์สดย้อนหลังแล้วกันเดี๋ยวเห็นลูก
<laughs> กดไลฟ์สด
โหนี่ถวายกัน อธิษฐานดีๆนะ อะไรที่อยู่ในกาย ให้มันรู้นะวันนี้ภพนี้และชาตินี้นะ รู้ว่า เสร็จแล้วบอก ท่องมา เสร็จแล้วบอกนะไม่ต้องสั่น